ถีบหัวส่งผัวเก่ามาเอาผัวใหม่ บัวผันเป็นสาวสวยที่สุดในหมู่บ้าน หน้าตาจิ้มลิ้ม ผิวพรรณขาวผ่อง ผิดแผกจากผู้คนแถวนี้ เธออยู่กับแม่สองคน พ่อตายไปตั้งแต่เกิด ด้วยความที่เป็นคนสวย ก็จะมีผู้ชายมาจีบจนหัวกระไดบ้านไม่แห้ง บัวผันเอ้ย พ่อมีมาหาแน่ เอามะพร้าวมาให้ ตั้งหลายลูกนะลูก เฮ้ยแม่ แค่มะพร้าวเอง บอกให้พี่มีรอก่อนแล้วกัน แต่พ่อสำเริงเขาเอาทองมาให้นะลูก ทองนะ ทองเป็นๆเลยล่ะ ตั้งเส้นหนึ่ง ทองเหรอแม่ งั้นแม่บอกพี่สำเริงรอเดี๋ยว ฉันเติมปากก่อน เออ งั้นแม่จะไปไล่ไอ้มีไปก็แล้วกันนะ มะพร้าวมันจะเทียบอะไรกับทองจริงไหมล่ะ ไล่ไปเลยแม่ มะพร้าวเอามาให้จนไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหนละ เต็มบ้านไปหมด บ้านทำสวนมะพร้าว ก็ไม่คิดจะเอามะพร้าวไปขายแล้วมาซื้อทองให้ฉันเลย จริง แม่ก็ว่างั้น แม่ เกิดมามีลูกสาวสวยนี่มันดีเว้ย มะพร้าวก็ไม่ต้องซื้อ ทองหยองก็มีใส่ไม่ต้องซื้อเอง มีอะไรอีกตั้งหลายอย่างที่พวกหนุ่มๆมันเอามาให้ ใครๆก็อิจฉาแม่ทั้งนั้นแหละจ้ะ ที่แม่มีบุญ มีฉันเป็นลูก ฉันมาเกิดท้องแม่ได้ สงสัยว่าชาติที่แล้ว แม่คงจะทำบุญมาเยอะ ก็คงจะอย่างนั้นแหละ แกมันสวยผิดเหล่าผิดกอ สงสัยว่านางฟ้าจะจับยัดใส่ท้องแม่ นางผ่านดีใจที่ลูกสาวเป็นคนสวย วันๆแกนั่งรับของกำนัลจากหนุ่มๆ ได้มากโขอยู่ ในบรรดาผู้ชายที่มาติดพัน บัวผันไม่ชอบใครเลย ชอบแค่เงินทองข้าวของของพวกเขาเท่านั้น แต่คนที่เธอชอบกลับเป็นคราว ลูกยายครองบ้านท้ายสวนจนๆ มีที่นาไม่กี่ไร่ กับควายสองตัว เพราะคราวเองก็หล่อเหลามากกว่าใครในหมู่บ้าน ผิดแผกจากคนอื่นเช่นกัน แม่ ฉันชอบพี่คราวอ่ะ หวาย ไม่ได้นะนางบัวผัน แกจะเอาไอ้คราวมาเป็นผัวไม่ได้ แต่พี่คราวเขาหล่อนะแม่ หล่อมากๆเลยอ่ะ หล่อวัวตายควายล้มเลยอ่ะแม่ หล่อ แต่มันกินไม่ได้ แกจะเอามาทำไมไอ้คราว รำพังมันจะเลี้ยงตัวเองก็ยังยาก สู้ผู้ชายคนอื่นๆไม่ได้ นี่ ใครๆเนี่ยนะ เขาก็มาจีบเองกันทั้งนั้น จะไปเอาคนยากคนจนอย่างไอ้คราวเนี่ยแม่ไม่เห็นด้วย แต่คนที่มาจีบฉันร่ำรวยก็จริงนะแม่ แต่ฉันไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่แก่ก็อ้วน ไม่อ้วนก็ดำ ไม่มีอะไรพอดีสักอย่าง พ่อจวงล่ะ พ่อจวงเขาก็มีเงินทอง เป็นเศรษฐีเงินกู้ สาวๆที่ไหนก็อยากจะได้พ่อจวงเป็นผัว พี่จวงแก่จะตายแม่ แก่น้องๆแม่เลยด้วยซ้ำไม่เอาอ่ะ เออ จะใครก็ได้แต่ต้องไม่ใช่ไอ้คราวไม่งั้นเป็นเห็นดีกันแน่นางบัวผัน จ้ะแม่ แม้จะรับปากแม่อย่างกระฟัดกระเฟียดแต่สุดท้ายผู้ชายผู้หญิงก็เหมือนน้ำมันกับไฟโดยเฉพาะผู้หญิงสวยกับผู้ชายหล่อ คราวเองก็แอบชอบเธอเช่นกันแต่เพราะความจนเขาจึงยังเจียมตัวอยู่ จะเดินหนีฉันไปไหนล่ะพี่คราว แม่ของบัวผันไม่ชอบพี่น่ะ เขาสั่งความมาว่าไม่ให้พี่เข้าใกล้บัวผัน แต่ฉันไม่ได้รังเกียจพี่เลยนะพี่คราวพี่ก็น่าจะรู้ดีนี่จ๊ะว่าฉันมีไมตรีให้พี่ คนจนๆอย่างพี่อ่ะไม่กล้าอาจเอื้อมที่จะมีไมตรีตอบหรอกจ้ะ แต่ฉันชอบพี่นะ ชอบมากเลยนะจ๊ะพี่คราว จริงเหรอ เอ็งชอบพี่จริงๆน่ะเหรอบัวผัน จริงสิจ๊ะนี่พี่คราวฉันอยากกินเม็ดบัวน่ะบัวอยู่ในสารนี้น่ากินจังเลย ได้สิเดี๋ยวพี่ดำลงไปเก็บมาให้ คราวว่ายน้ำไปเก็บดอกบัวมาให้กับสาวแม้เขาจะจนแต่ก็ตามใจบัวผันทุกอย่างที่นาของยายผานเขาก็เอาควายไปไถให้ฟรีๆแต่ถึงอย่างนั้นยายผานก็ไม่เคยมองเขาในแง่ดีเลยสักที แม่ แม่ไม่จ่ายเงินพี่คราวหรอ จ่ายเงินค่าอะไร ก็ที่พี่คราวเขามาไถนาให้แม่ตั้ง20-30 ไร่ไงจ๊ะ จ่ายทำไมก็มันมาจีบเองไม่ใช่เหรอ ผู้ชายที่มาจีบผู้หญิงมันก็ต้องทำให้ผู้หญิงฟรีๆแบบนี้แหละนะเรื่องอะไรจะจ่าย ก็ไหนแม่บอกว่า แม่ไม่ยอมรับพี่คราวเป็นลูกเขยไงล่ะจ๊ะ แล้วทำไมถึงไม่เอาเงินให้เขาล่ะ ไม่รับหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่รับแต่ไม่ได้แปลว่าไม่เอาแรงงานของไอ้คราวมันนี่หว่า แม่แล้วก็ทำแบบนี้มันเอาเปรียบพี่คราว โอ๊ยแกอย่ามาว่าแม่นะเดี๋ยวตบปากฉีกเลยนี่โน่นพ่อมีมาแล้วแกไปรับมะพร้าวไป มะพร้าวอีกแล้วเหรอแม่เบื่อจะตายอยู่แล้ววันๆกินแต่มะพร้าว เบื่อก็ต้องเอาไปลงไปของฟรีเดี๋ยวแม่เอาไปขายที่ตลาดเอง จ้ะแม่ แม้ว่าแม่จะกีดกันแม้ว่าจะไม่ได้อยากได้ผัวเป็นคนจนแต่ด้วยความหล่อเหลาของคราวหญิงสาวจึงลักลอบได้เสียกับคราวที่กระท่อมปลายนาขณะที่เขาไปใส่เบ็ดที่คันนาบัวผันแอบมาหาเขา ทอดสะพานให้เขาจนสุดท้ายคราวก็ไม่อาจที่จะหักห้ามใจตัวเองได้ หญิงสาวลักลอบมาพบกับคราวบ่อยๆพี่อยากจะรับผิดชอบบัวผันเราสองคนก็นอนด้วยกันมาแล้วตั้งหลายครั้ง ฉันก็อยากให้พี่รับผิดชอบจ้ะพี่คราว แต่กลัวว่าแม่น่ะจะไม่ยอม พี่จะพยายามทำงานให้หนักขึ้น ตั้งเนื้อตั้งตัว เก็บเงินมาสู่ขอบัวผันก็แล้วกันนะ ฉันจะรอนะจ๊ะพี่คราว ฉันเชื่อว่าพี่จะต้องทำได้แน่นอนเลยจ้ะพี่คราว จ้ะ พี่ก็จะรอวันนั้น วันที่เราสองคนได้อยู่ด้วยกันฉันผัวเมียจริงๆ ทั้งคู่ยังลักลอบคบหากัน ปิดบังเรื่องนี้ จนกระทั่งปิดไม่ได้ เพราะบัวผันเกิดอาการโอกอาก คลื่นไส้อาเจียนอยากกินของเปรี้ยว ประจำเดือนขาด ทำให้แม่ของเธอแอบจับได้ เอ็งท้องเหรอ นางบัวผัน แม่จ๋า ฉัน บอกมานะ แกท้องกับใคร บอกฉันมาเดี๋ยวนี้เชียว กับพี่คราวจ้ะแม่ ไอ้คราวเหรอ เอ้ย ตายแล้วกูจะเป็นลม เอายาดมยาหอมให้กูเดี๋ยวนี้เลยอีนางบัวผัน อีนางลูกสารเลว อีนางอกตัญญู อีนางคนไม่รักดี แม่ ฉันกับพี่คราวรักกันนะจ๊ะแม่ ให้ฉันแต่งงานกับพี่คราวเถอะนะ แต่ไอ้คราวมันจน ลำพังแค่มันจะกินแต่ละมื้อ ก็ยังไม่มี มันจะเอาปัญญาที่ไหนมาเลี้ยงดูแกให้สุขสบายได้ ฉันรักเขานะแม่ นะจ๊ะ ให้ฉันแต่งงานกับพี่คล้าวนะ ถ้าแม่ไม่ให้ฉันแต่งงานกับพี่คล้าว ฉันก็จะท้องโตไม่มีพ่อ อับอายขายขี้หน้าเขานะแม่ โอ๊ย จะทำยังไงได้แล้ววะ ถ้าไม่ยอมให้แต่งงานกัน ข้าก็ยิ่งต้องอับอายขายขี้หน้า นี่แหละนะ โบราณเขาว่าไว้ว่า มีลูกสาวเหมือนมีส้วมมาตั้งอยู่หน้าบ้าน หลังจากนั้นไม่นานบัวผันกับคราวก็ได้แต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือกัน ท่ามกลางความไม่ชอบใจของแม่ยายอย่างนางผาน หญิงสาวย้ายจากบ้านของแม่มาอยู่กระท่อมปลายนากับคราว แรกๆความรักก็หวานชื่น เพราะคราวเอาอกเอาใจทุกอย่าง พี่คราว ยุงกัดฉัน พี่พัดให้นะจ๊ะ ยุงจะได้ไม่กัดบัวผันของพี่ พี่คราว ฉันร้อน เดี๋ยวพี่หาอะไรมาพัดให้นะจ๊ะ บัวผันของพี่จะได้เย็นๆ หิวน้ำด้วยอะพี่คราว คอแห้งไปหมดแล้ว สงสัยจะพูดมากไปหน่อย เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำมาให้นะจ๊ะ เมื่อยแล้วว่า สั่งพี่บ่อยๆ ก็รู้สึกเมื่อยขาเมื่อยตัว นวดให้หน่อยสิจ๊ะพี่คราว ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่จะนวดให้นะ บัวผันไปเอนหลังตรงนั้นดีกว่า พี่จะได้นวดได้สะดวก เผื่อว่าบัวผันง่วงจะได้ม้อยหลับไปเลย ขอบใจนะจ๊ะพี่คราว พี่คราวเป็นผัวที่น่ารักที่สุดเลยละจ้ะ คราวรักและเอาใจใส่เมียมาก เรียกได้ว่าดูแลเหมือนเป็นลูกของเขาอีกคนหนึ่งเลยทีเดียว แถมบัวผันก็ยังใช้เงินเก่งมาก ไม่ว่าคราวจะไปรับจ้างไถนามากี่ครั้งกี่ครั้ง เธอก็ใช้เงินนั้นจนหมด พี่คราวลิปสติกของฉันหมดอีกแล้ว ยาทาเล็บก็หมดแล้วด้วย แต่เพิ่งซื้อไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่เองนะ บัวผัน เอ๊ะ ก็บอกว่าหมดก็คือหมดสิ พี่หาว่าฉันโกหกหรือ นี่ มีตลาดนัดมาตั้งท้ายหมู่บ้านด้วยนะ ฉันจะไปเอาเงินมาให้ฉันด้วย เอาจ้ะจ้ะจ้ะ เมื่อมีเมียมาอยู่ด้วย เงินทองที่คราวเก็บหอมรอมริบเอาไว้ตั้งแต่แม่ตาย ก็ร่อยหรอลงไปทุกที ที่หามาเพิ่มก็หมด ที่เก็บเอาไว้ก็หมด จนตอนนี้คราวแทบจะเหลือแต่ข้าวสารกรอกหม้อ พอผัวไม่มีเงิน ไอ้ที่เคยอยากซื้อก็ไม่ได้ซื้อ อยากกินก็ไม่ได้กิน ทำให้บัวผันเริ่มหาเรื่องทะเลาะ อะไรกันนะพี่ ฉันแค่อยากกินองุ่น ไม่ได้หรือยังไง แต่องุ่นมันแพงนะ กินมะม่วงแทนไม่ได้เหรอ องุ่นพี่จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อล่ะ แค่นี้ก็ซื้อให้กินไม่ได้ แล้วก็บอกว่าเป็นผัวฉัน ไหนบอกว่าจะดูแลกันให้ดียังไงล่ะ ก็ได้ แต่มันมีของอย่างอื่นที่จำเป็นมากกว่าองุ่นนะจ๊ะ เอาไว้เรามีเงินเหลือใช้เหลือเก็บ ค่อยซื้อองุ่นมากินได้ไหม โอ๊ย จะกินแต่ผักแต่หญ้าหรือยังไง ถ้าอย่างนั้นฉันจะกลับไปอยู่บ้านฉัน เอ้ย อย่าไปนะบัวผันอย่าไป เหมือนที่แม่ว่าเอาไว้ไม่มีผิด มีผัวผิดคิดจนผัวตาย ฉันไม่น่าเอาผู้ชายจนๆอย่างพี่เป็นผัวเลยนะ ใจเย็นๆก่อนบัวผัน เดี๋ยวพี่จะไปรับจ้างแล้วหาของมาเพิ่มให้ หาองุ่นมาได้แล้วค่อยไปตามฉันกลับบ้านแล้วกัน ฉันไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว หญิงสาวกลับบ้านไป แม่เธอก็ต่อว่าต่อขาน เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าไอ้คลาวมันไม่มีน้ำยา เฮ้ย มีดีแค่หล่อ เงินทองก็ไม่มี ยังไงล่ะ ไม่เชื่อแม่ สุดท้ายก็ได้สมสารกลับมาบ้านเรา ฉันน่าจะเชื่อแม่ตั้งแต่แรกนะจ๊ะ ว่าพี่คราวเขาดูแลฉันกับลูกไม่ได้ ดูสิ ฉันท้อง คนท้องน่ะแม่ แค่อยากกินองุ่นก็ไม่ยอมซื้อให้ ใจร้ายใจดำชะมัดเลย อยู่กับมันแล้วลำบากก็กลับมาอยู่บ้านเราเถอะลูก แม่เองก็ห่วง ไม่รู้จะปล่อยลูกให้ลำบากลำบนไปได้อีกนานแค่ไหนล่ะเนี่ย อยู่ที่นั่นนะแม่ กินแต่บวบแต่แตง แค่อยากกินองุ่น พี่คราวยังไม่มีปัญญาให้ฉันกินเลย นี่แหละนะ ถ้าแกแต่งงานกับพ่อทิศแล้วก็ อยากจะกินองุ่น วันละตะกร้าสองตะกร้าก็ยังไหว ก็มันสายเกินไปแล้วนี่แม่ ฉันแต่งงานกับพี่คราวแล้ว แถมยังมีลูกให้กันแล้วด้วยเนี่ย ไม่สายไปหรอก ไม่มีคำว่าสายอะไรทั้งนั้นสำหรับคนสวยๆอย่างเอง นี่แม่จะให้ฉันทิ้งพี่คราวเหรอจ๊ะ แล้วลูกฉันล่ะ แกก็เอาไปให้ไอ้คราวมันเลี้ยงหลังจากคลอดลูกก็แล้วกัน ถ้าแกทิ้งไอ้คราวไป พ่อทิศเอง เขาก็ยินดีที่จะรับเองเป็นเมีย แล้วเองก็จะสุขสบาย เพราะไอ้ทิศเนี่ยนะ มีที่นาเป็นร้อยไร่ โอ้โห เวลาขายข้าวทีหนึ่งอู้ฟูเลยล่ะ แต่ฉันสงสารพี่คราวนะแม่ พี่คราวเขาก็ดีกับฉันมาก ถึงจะงกไปหน่อย เขาก็ไม่เคยให้ฉันต้องลำบาก แล้วมันเคยสงสารแกไหมล่ะ ดูสิ แค่อยากจะกินองุ่น ก็ยังไม่มีปัญญาหามาให้ คิดดูให้ดีๆนะบัวผัน อีกหน่อย แกก็จะแก่ แกก็จะไม่สาวไม่สวยแล้ว คราวนี้หาตัวเลือกไม่ได้แล้วนะ บัวผันคิดตามคำพูดของแม่ พอรู้ว่าเธอกลับมาอยู่ที่บ้าน ทิศที่ยังรักเธออยู่ก็สรรหาของอร่อย มีองุ่นมาฝากเป็นของกำนันเป็นตะกร้า องุ่น องุ่นนี่นาพี่ทิศ ใช่จะองุ่น แพงแค่ไหนพี่ก็ยินดีที่จะควักกระเป๋า ซื้อมาให้น้องบัวผันของพี่ เห็นไหมล่ะนางบัวผัน ทั้งองุ่น ทั้งแอปเปิล คนหมู่บ้านเราหากินกันง่ายๆได้ที่ไหน ของมันแพงจะตาย เลิกกับไอ้คราวแล้วมาอยู่กับพ่อทิศเถอะ แม่คุยกับพ่อทิศแล้ว เรื่องลูกในท้องของเองน่ะ เมื่อโดนแม่ยุ แถมผัวก็ไม่มางอสักที ทำให้จิตใจของบัวผันไขว้เขว ยอมออกไปเที่ยวตลาดในเมืองกับทิศ ที่มีรถกระบะมารับโก้หรู ส่วนคราวก็ไปรับจ้างไถนา ชายหนุ่มทำงานหนัก หามรุ่งหามค่ำจนเป็นลมฟุบหลับคาคันนา กุหลาบลูกสาวเจ้าของนามาเห็นเข้าก็ตกใจมาก พี่คราว พี่คราว หญิงสาวพาคราวไปปฐมพยาบาล หายาดมยาหม่องมานวดเฟ้น จนกระทั่งเขาตื่นขึ้น พี่คราว เป็นยังไงบ้างจ๊ะ พี่เป็นลมไปเหรอกุหลาบ ใช่จ้ะ พี่เป็นลม ทำงานหนักเกินไปหรือเปล่าพี่ วันนี้แดดร้อนซะด้วยสิ แดดมันร้อนมากน่ะ และพี่คงจะไม่ได้กินข้าวมาด้วยตั้งแต่เช้าก็เลยเป็นลม นี่พี่ไม่ได้กินข้าวมาเหรอจ๊ะ พี่รีบมาไถนาให้เสร็จน่ะ จะได้รับเงินเอาไป เงินมันสำคัญกว่าสุขภาพหรือยังไงทำไมไม่กินก่อน พี่จะเอาเงินไปซื้อองุ่น ฮะ องุ่นเนี่ยนะ ถึงทำให้พี่ทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำจนเป็นลมไปน่ะ เมียพี่เขาอยากกินองุ่นน่ะ โถเอ้ย อยากกินก็จริง แต่มันไม่ได้จำเป็น ขนาดที่พี่จะต้องมาอดหลับอดนอนไถนาทั้งวันทั้งคืนนะพี่ พี่ก็ว่ามันไม่จำเป็น แต่เมียพี่เขาอยากกิน บัวผันกำลังท้องกำลังไส้ พี่ก็ไม่อยากให้บัวผันเนี่ย เขาเสียใจ เพราะเท่าที่พี่หาอะไรอร่อยๆให้เขาไม่ได้ หาทองหยองให้เขาใส่ไม่ได้ ก็ทำให้เขาเสียใจมากพอแล้ว เอาเถอะจ้ะ ฉันจะหาข้าวหาน้ำมาให้กินก็แล้วกันนะ พักให้หายเหนื่อยก่อน แล้วค่อยไปไถนาต่อ แล้วกุหลาบก็เอาข้าวเอาปลามาให้คล้าวกิน มองเขาอย่างสงสาร เธอได้ยินข่าวลือมาเหมือนกันว่า คล้าวกับบัวผัน สาวงามที่สุดในหมู่บ้าน แต่งงานกัน และชายหนุ่มต้องรับใช้เมียงกงกงก ทำงานหาเงินให้ทุกอย่าง งานบ้านงานเรือนก็ทำแทนเมียทั้งหมด มองอะไรว่านางกุหลาบ ก็มองพี่คราวนะสิพ่อ ฉันสงสารเขาน่ะ รับงานไถนาตั้งแต่เช้าจนค่ำเพื่อจะเอาเงินไปซื้อองุ่นให้เมีย ดูสิพ่อ แค่องุ่นต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ ก็ไอ้คราวมันอยากมีเมียสวยเองนี่หว่า มีเมียสวยมันก็ต้องเอาอกเอาใจแบบนี้แหละ แต่คนรักกันชอบกันมันก็ต้องช่วยกันทำงานไหมพ่อ ไม่ใช่ว่าให้อีกฝ่ายทำคนเดียว ก็นางบัวผันเนี่ยนะ ใครๆก็รู้ว่ามันเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ แม่มันไม่เคยสอนให้ทำงาน วันๆก็เอาแต่ประทินผิว แต่งเนื้อแต่งตัวสวยไปวันๆ กรรมของใครก็กรรมของมันนะจ๊ะพ่อ เออ กรรมของใครก็กรรมของคนนั้นล่ะ ไป ไปทำกับข้าวกับปลา พ่อก็ชักจะหิวแล้ว จ้ะพ่อ กุหลาบออกไปจ่ายตลาด และบังเอิญเห็นว่าบัวผันเดินควงกับผู้ชายคนอื่นเข้ามา นั่นเมียของพี่คราวนี่นา หญิงสาวไม่กล้าเอาเรื่องนี้มาบอกกับคราว เหมือนน้ำท่วมปากจะบอกก็ไม่ได้ ยิ่งกลับบ้านไป เห็นเขารับงานบ้านนั้นบ้านนี้ก็ยิ่งสงสาร จึงทำอาหารอร่อยๆ และคอยแบ่งให้เขาเอากลับบ้าน เอากลับไปกินที่บ้านนะจ๊ะพี่ แกงเห็ดปลวก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เห็ดปลวกมันแพง แล้วก็หายากมากด้วย ไม่เป็นไรนะนี่มันเกิดหลังบ้านฉันเองไม่ได้เสียตังค์สักกระแดง ฉันทำเอาไว้หลายอย่างพี่เอาไปกินเถอะ ขอบใจมากนะกุหลาบ ชายหนุ่มดีใจมีกับข้าวหลายอย่าง ขากลับเขาแวะตลาดไปซื้อองุ่นมาให้เมีย1 กิโล เอาไปให้ถึงบ้านแม่ยายแต่โดนนางผานไล่มา ออกไปเลยนะ ออกไปจากบ้านกูเลยนะไอ้คล้าวเสนียดจันไร แม่ ฉันเอาองุ่นมาฝากเมียฉันจ้ะ โอ้ยแกไม่เห็นเลยนั่นน่ะบนแคร่นั่นน่ะองุ่นตั้งเป็นกะละมังกะละมัง ชายหนุ่มมองตามจึงเห็นว่ามีองุ่นทั้งสีเขียวสีม่วงสีแดงวางอยู่เต็มถาดและมีกะละมังใบใหญ่ใส่องุ่นเอาไว้ด้วย น้ำหน้าอย่างแก หามาช้าแบบนี้คงจะทันกินหรอก ฉันก็พยายามหาอยู่จ้ะแม่ฉันเพิ่งไปได้เงินมาก็รีบเอาไปซื้อองุ่นมาให้บัวผันเลย ถ้าคิดว่าดูแลลูกสาวฉันไม่ได้แล้วก็เลิกกับนางบัวผันไปซะ เลิกได้ยังไงล่ะแม่เราสองคนมีลูกด้วยกันแล้ว มีได้ก็เลิกได้หลานข้าข้าเลี้ยงเองได้ ตอนแรกก็ว่าจะยกให้เองหรอกนะแต่ดูไปดูมาแล้วคงไม่มีปัญญาเลี้ยงไป ออกไปให้พ้นจากบ้านข้าบัดเดี๋ยวนี้ ชายหนุ่มคอตกเดินออกจากบ้านไปพอดีกับที่รถกระบะแล่นเข้ามาจอด เขาเห็นหญิงสาวลงจากรถคราวตกใจมากที่เห็นหน้าบัวผัน บัวผัน บัวผันเกิดอาการละอายใจคราวนี้ทิศที่ความรักจุกอกเต็มที่จึงบอกเสียงขึม น้องพูดมาเลยดีกว่า ว่าจะเลือกใครบัวผัน นี่มันอะไรกันบัวผันเลือกอะไรหมายความว่ายังไง พี่คราวจ๊ะ เราเลิกกันเถอะ ทำไมเราจะต้องเลิกกันเราไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันนี่นา ฉันทนกัดก้อนเกลือกินกับพี่ไม่ไหวแล้ว ฉันเหนื่อยฉันลำบาก ฉันไม่อยากอยู่บ้านพี่อีกแล้ว แต่พี่ก็ไม่เคยปล่อยให้บัวผันลำบากเลยนะพี่ดูแลบัวผันทุกอย่าง ใช่พี่ดีกับฉันดูแลฉันทุกอย่างแต่มันยังสุขสบายไม่มากพออย่างที่ใจฉันต้องการพี่คราว ไปซะเถอะไอ้คราวนางบัวผันมันไม่เลือกเองแล้ว ถ้าบัวผันเลือกเขาพี่ก็คงไม่มีสิทธิ์จะไปห้าม ใครๆก็ต้องเลือกเงินทั้งนั้นแหละพี่ฉันมันผิดพลาดไปเองที่เลือกผู้ชายจนๆอย่างพี่ปล่อยฉันไปเถอะ ปล่อยให้ฉันไปได้ดี คราวกลับบ้านไปด้วยหัวใจแหลกสลายเขานอนร้องไห้ เงินที่หามาได้ในวันนี้ก็เอาไปซื้อเหล้ามากินจากคนไม่เคยกินเหล้าจากคนเคยมาทำงานทุกวันก็ไม่ไป เอ๊ทำไมไอ้คล้าวมันถึงไม่มาสักทีนะเหลือนาอีกตั้งหลายแปลงที่ยังไม่ได้ไถ มีอะไรเหรอจ๊ะพ่อ ก็ไอ้คล้าวน่ะสิ วันนี้มันยังไม่มาทำงาน ทุกทีเห็นมันมาตั้งแต่ไก่โฮ เดี๋ยวฉันไปดูให้นะจ๊ะพ่อ เออ ไปดูมันหน่อยสักก็ดี ได้ยินว่ามันเลิกกับเมียมันแล้ว ไม่รู้ว่ามันนอนร้องไห้จมน้ำโคลนตายไปหรือยังเนี่ย จ้ะพ่อ ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละจ้ะ กุหลาบรีบร้อนมาดูก็เห็นชายหนุ่มนอนเมากลิ้งอยู่ที่บันไดหน้าบ้าน เธอถอนหายใจและช่วยเตือนสติเขา พี่ สายป่านนี้แล้ววัวควายของพี่ มันยังไม่ได้กินน้ำกินหญ้า วัวควายพี่มันผิดอะไร จะเลี้ยงไปทำไม เลี้ยงไปก็ไม่เห็นมีใครว่าดีเลยสักคน ก็เลี้ยงพวกมันเพื่อตัวพี่นั่นแหละ ไม่ได้เลี้ยงเอาไปขายเพื่อจะเอาเงินมาให้ผู้หญิงคนอื่นหรอก เมียพี่เขาไม่อยู่แล้ว พี่ไม่จำเป็นต้องหาเงินอีกแล้วล่ะ เขาไม่อยู่ แต่พี่ก็ยังอยู่ พี่ยังต้องกินต้องใช้ หรือว่าพี่อิ่มทิพย์ไม่ต้องกินล่ะ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปทำงาน พ่อฉันเขารออยู่ หญิงสาวจับเขาลากมาที่โอ่งน้ำ ราดน้ำเย็นๆใส่เขาและช่วยฟอกสบู่ให้ ดุด่าแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน ทำไมดุจังวะ ฉันอยากให้พี่ได้สติ จะอะไรกันนักกันหนา กับแค่ผู้หญิงคนเดียว เกิดมาพี่ก็เจอพี่บัวผันเลยหรือยังไง ชายหนุ่มได้สติ ขอโทษเธอ และลุกไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไปทำงาน เขามาทำงานที่นาของตามีทุกวัน จนสนิทสนมกับกุหลาบ และได้พบว่าหญิงสาวเป็นคนดีมาก แต่เขาก็เจียมเนื้อเจียมตัวจึงไม่กล้าจีบ แต่ก็ลอบมองเธออยู่บ่อยๆ จนตามีแอบสังเกตเห็นและถามขึ้น เอ็งชอบลูกสาวข้าหรือวะ ฮะ ไอ้คล้าว บอกมาเถอะ ว่าเอ็งชอบนางกุหลาบหรือเปล่า ฉันไม่กล้าหรอกจ้ะตามี ถ้าเอ็งชอบข้าก็ไม่ได้ว่าอะไร ข้าเองก็ไม่ใช่คนร่ำรวย ก็แค่ไม่ได้ยากจนถึงขนาดกัดก้อนเกลือกิน ถ้าเอ็งชอบลูกสาวข้า ข้าก็จะยกให้ จริงเหรอครับตามี แล้วชอบหรือเปล่าล่ะวะ ชอบจ้ะ ชอบมาก กุหลาบมาแอบฟังอยู่ก็เกิดอาการเขินอาย ตามีเห็นอย่างนั้นก็เรียกทั้งสองมาสอบถาม เมื่อพบว่าต่างคนต่างใจตรงกัน จึงได้จัดพิธีแต่งงานกันขึ้น คนเราเกิดมาจนมันไม่น่าอายเท่าขี้เกียจหรอกรู้ไหม ทั้งคู่มองตากัน แม้ไม่ได้จีบกันหวานชื่น แต่ก็สัมผัสได้จากการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หลังแต่งงานกันกุหลาบก็ย้ายไปอยู่กระท่อมปลายนากับคราว ทั้งคู่ช่วยกันหาช่วยกันสร้าง คราวมาช่วยพ่อตาทำนา พอขายข้าวได้ตามีก็แบ่งเงินให้ ส่วนกุหลาบเองก็ปลูกผักขาย ช่วยพ่อทำนาไปด้วย เอาผักไปขายที่ตลาดด้วย เธอไม่ใช่คนใช้เงินฟุ่มเฟือย แม้ไม่จัดว่าสวยแต่ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร คราวมีความสุขมาก ไม่นานเงินที่หมดบ้านก็ค่อยๆงอกเงย จนสามารถซื้อรถมอเตอร์ไซคันแรกได้ พอเห็นเขาขี่ซ้อนเมียไปตลาด บัวผันที่มาเที่ยวตลาดพอดีเห็นก็เบ้ปาก ก็อีกแค่ขี่มอเตอร์ไซค์หรือจะมาสู้รถกระบะของพี่ทิศ ชีวิตบัวผันแรกๆก็ดี แต่หลังๆมาเมื่อความสวยไม่ได้ตื่นเต้นสำหรับทิศแล้ว เขาก็เห็นคนอื่นสวยกว่า ยิ่งตอนนี้ไปติดสาวคาราโอเกะในเมือง จึงหาเรื่องตบตีกับบัวผันเป็นประจำ ไอ้ผัวเฮงสวยแกตบฉันเหรอ มึงทนไม่ได้ก็หอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่กับแม่มึงเลยอีบัวผัน นี่แกว่าฉันเหรอ เออสิวะ วันๆเอาแต่แต่งตัว ไม่ทำมาหาแดกอะไรเลยเนี่ย เงินกูเนี่ยล่อยหลอลงทุกวันทุกวัน ไอ้ทิศแกว่าฉัน หญิงสาวถูกผัวไล่กลับบ้าน เงินทองไม่ให้สักบาท แถมยังโดนตบหน้าจนหน้าแหก อับอายชาวบ้าน ส่วนคล้าวกับกุหลาบ แม้จะมีสมบัติเป็นเพียงแค่มอเตอร์ไซค์แต่ทั้งคู่ก็มีความสุขมาก พี่จะเก็บเงินซื้อทองให้เองนะกุหลาบ ไม่ต้องหรอกจ้ะพี่ แค่ทองฉันไม่อยากได้หรอกจ้า มันก็ต้องมีไว้บ้าง เอาไว้ใส่เป็นงานบุญ อีกอย่างทองมันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้เมื่อเองลำบาก ถ้าพี่ไม่เดือดร้อนก็ตามใจเถอะจ้า ไม่เดือดร้อนหรอก พี่อยากให้เองได้มีทองหยองใส่กับเขาบ้าง แล้วพี่จะเก็บเงินปลูกบ้านของเราให้มันใหญ่ขึ้น เผื่อว่าวันหนึ่งเรามีลูก ลูกๆเราจะได้ไม่แออัด จ้ะพี่ ทั้งคู่ยิ้มให้กัน สู้กันด้วยสองมือ ไม่ร่ำรวยแต่ก็พอมีพอกิน ก็จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่องนี้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ